ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ 12 วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานผลของการตรวจติดตามพระอาการอักเสบของถุงเนื้อเยื่อไดเวอร์ติคูไลติสบนผนังของพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่ว่าไม่มีพระประหลอดหรือไข้และไม่มีพระอาการเจ็บพระนาภีหรือท้องแล้ว การเต้นของพระหทัยเป็นปกติการหายพระทัยเป็นปกติการถวายตรวจด้วยคลื่นเสียงหรืออัลตราซาวด์ที่ช่องพระนาภีหรือช่องท้องไม่พบการอักเสบของอวัยวะต่างๆแต่อย่างใด ผลของการตรวจพระโลหิตปรากฏว่าเป็นปกติ คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานงดถวายพระโอสถปฏิชีวนะรักษาพระอาการมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว คณะแพทย์ได้รายงานผลของการถวายตรวจพระวรกายเมื่อช่วงบ่ายวันนี้มีความเห็นว่าพระอาการทั่วไปดีขึ้นเสวยได้มากขึ้นทรงพระบรรทมได้ดีพระวรกายแข็งแรงขึ้นเป็นลำดับ จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลประจำปีการศึกษา 2556 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 8:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา 2556 โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาออกแบบนิเทศศิลป์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ได้ขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศิลปะการถ่ายภาพแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 7 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน 6,241 ราย โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตผู้ปรารถนาความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานคงจะเคยได้ยินมาว่าความพอใจยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่เป็นอยู่จะทำให้บุคคลบรรลุถึงความเจริญมั่นคงได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน แต่ที่ผ่านมาก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่มากว่าหากคนเราพอใจยินดีเฉพาะสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่โดยไม่มุ่งหวังถึงสิ่งที่ดีกว่าแล้วจะสามารถนำพาตนไปสู่ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าได้อย่างไร แท้จริงความพอใจยินดีในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่นั้นไม่ได้เป็นเหตุให้บุคคลพยายามไม่ขวนขวายสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้น ตรงข้ามความพอใจดังกล่าวเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งที่เกื้อกูลให้ทุกคนสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จความเจริญให้สูงยิ่งขึ้นได้โดยลำดับ เพราะผู้พอใจยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่เป็นอยู่ย่อมมีความสุขความอิ่มใจอยู่เสมอไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายย่อท้อหรือเป็นทุกข์เดือดร้อนใจ ทำให้มีกำลังใจกำลังกายกำลังปัญญาที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้บรรลุผลเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตนเองและแก่ประเทศชาติได้ไม่มีวันที่สิ้นสุด จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพิจารณาเรื่องความพอใจยินดีทั้งนี้ให้เข้าใจชัดแล้วนำไปยึดถือปฏิบัติให้ถูกต้อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมจีนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงเรียนมัธยม ในเครือมหาวิทยาลัยเหรินหมิน กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมจีน โดยมีนายจ้ายเฉียวหนิง ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยม ในเครือมหาวิทยาลัยเหรินหมิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ การแสดงทางวัฒนธรรมจีน ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมจีนจัดถวาย ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรเพื่อส่งคัดเลือกไปแสดง ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 7 มีทั้งหมด 5 ชุดด้วยกัน ประกอบด้วยชุดการแสดงที่ 1 ชื่อว่า โลกของเราเวลาของเรา เป็นการแสดงที่สื่อความหมายถึงเยาวชน เป็นอนาคตและความหวังของจีนและของโลก การแสดงชุดนี้เป็นการเต้นรำที่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของนาฏศิลป์จีนโบราณ ซึ่งสื่อความหมายของทัศนคติเชิงบวกของเยาวชนจีนที่มีต่อชีวิต การแสดงชุดที่2ชื่อว่าเสน่ห์ของดอกบัว ในประเทศจีนดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความสง่างาม การแสดงชุดนี้จะแสดงออกถึงความมีเกียรติและความสง่างามของมนุษย์ในเชิงสัญลักษณ์ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ ท่านจะได้พบกับดอกบัวที่แม้จะโผล่ออกมาจากโคลนตม แต่ยังคงความบริสุทธิ์และสง่างาม การแสดงชุดที่3ชื่อว่า Heron's Bills เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ทนทานและหันหาความสว่างไสวแม้ในสภาวะที่ยากลำบาก การแสดงชุดนี้จะได้พบกับกลุ่มสาวงามที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มผ่านการเต้นรำของพวกเขา ซึ่งสื่อถึงการมองโลกในแง่ดี ตลอดจนความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตในท้องทุ่ง การแสดงชุดที่ 4 ชื่อว่าอาณาจักรของหญิง ในมณฑลยูนนาน มีหมู่บ้านที่มีผู้หญิงเป็นใหญ่ ซึ่งมีบทเพลงเพลงหนึ่งสำหรับผู้หญิงทุกๆรุ่นในหมู่บ้าน ทำนองเพลงขึ้นลงที่อ่อนนุ่ม ดังกึกก้องท่ามกลางเนินเขา ในยามที่แสงอาทิตย์ปลุกทุกสิ่งในหมู่บ้านให้ตื่นจากนิทรา การเต้นรำชุดนี้จะแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งไม่ย่อท้อ ควบคู่ไปกับความยิ่งใหญ่ของผู้หญิงที่มาจากดินแดนที่ราบสูงนี้ และการแสดงชุดที่ 5 เป็นชุดสุดท้ายชื่อว่าออกเดินทาง พวกเขาเป็นหญิงสาวที่มีความปรารถนาอันแรงกล้าในการสร้างอนาคตที่สดใสและสวยงาม พร้อมด้วยความรักความมุ่งมั่น และพลังเชิงบวก เมื่อเกิดอุปสรรคพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ พวกเขามีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการศึกษาและการทำงาน พร้อมกับเชื่อมั่นเสมอว่าความสำเร็จกำลังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ดังนั้นพวกเขาจะเดินหน้าไปอย่างกล้าหาญ ในการนี้คณะทำงานจัดการแสดงทางวัฒนธรรมจีนได้ทูลเกล้าถวายของที่ระลึกในโอกาสเสด็จทอดพระเนตรและส่งคัดเลือกการแสดงทางวัฒนธรรมจีนเพื่อส่งใช้ประกอบการแสดงดนตรีสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 7 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 16:12 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จออกณวังเทเวศประทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพร้อมด้วยหม่อมหลวงสราลีกิติยากรและคณะเฝ้ากราบทูลสัมภาษณ์และบันทึกวิดีทัศน์เกี่ยวกับการดำเนินงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อเชิญไปเผยแพร่ในรายการพิเศษครบ 20 ปีเพื่อนพึ่งพาเพื่อผู้ประสบอุทกภัยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 วันที่ 20 ธันวาคม 2557 คณะบุคคลต่างๆและประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีคณะผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พร้อมทั้งได้นำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี อาทิข้าราชการและครอบครัวกองพันทหารช่างที่ 51 ค่ายปุรฉัตรจังหวัดราชบุรี สมาคมนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ คุณหญิงณัฐิกาอังอุบลกุลประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระราชินูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศบดินทร์เดชา กองพัฒนาข้าราชการครูกรุงเทพมหานครสำนักการศึกษา นักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 6 โรงเรียนราชบำรุงปทุมธานี องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พลตรีพิชิตฟูฟุ้งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 พร้อมคณะข้าราชการฝ่ายสภากำลังมณฑลทหารบกที่ 13 องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามจังหวัดสระแก้ว กรมการทหารช่างพร้อมข้าราชการโรงเรียนทหารช่างค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรี คณะศึกษานิเทศจังหวัดขอนแก่นและนครราชสีมาที่เกษียณอายุราชการ คณะผู้บริหารและครูโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่น ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดสมุทรสาคร คณะผู้บริหารสมาชิกพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโคกแย้จังหวัดสระบุรี ชมรมผู้สูงอายุศูนย์แพทย์วัดตึกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงจังหวัดสตูล นายสิริโชคสิริสุวรรณภานำคณะมวลชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประชาชนมีส่วนร่วมเขตบึงกุ่ม ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตจอมทอง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดสุวรรณารามวิทยาคม คณะกรมการทหารช่างพร้อมข้าราชการโรงเรียนทหารช่างค่ายพานุรังสีจังหวัดราชบุรี ที่สวนอัมพรมีงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพประจำปี 2557 มีทั้งงานหัตถกรรม อาหาร ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป และนิทรรศการที่มีชีวิต งานจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพประจำปี 2557 ที่สวนอัมพรในครั้งนี้ ได้นำผ้าไหมจากฝีมือของสมาชิกศิลปาชีพทุกจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาพิเศษ ตั้งแต่ราคาเมตรละ 300 บาทไปจนถึง 500 บาท ซึ่งมีทั้งผ้าไหมลายลูกแก้ว ลายเกล็ดเต่า ลายสก๊อต รวมทั้งผ้าแพรวาจากกาฬสินธุ์และผ้าจกจากจังหวัดอุตรดิตถ์ ส่วนงานหัตถกรรมต่างๆ อาทิงานเซรามิก และจากศูนย์ศิลปาชีพ บ้านกุดนาขาม จังหวัดสกลนคร และศูนย์ศิลปาชีพแม่ต๋ำจังหวัดลำปาง นอกจากนี้ยังมีงานแกะสลักไม้ ผ้าปักชาวเขา ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าปักจากจังหวัดนราธิวาส ย่าลิเผา เสื่อกระจูด จักสานไม้ไผ่ลายขิด เรือกอและจำลอง และผ้าถักโครเชต์ ภายในสวนอัมพรยังมีศูนย์อาหารที่หน่วยงานต่างๆมาออกร้าน เช่นก๋วยเตี๋ยว เป็ดอี้เลี่ยง ข้าวขาหมูจินหัว และหมูจินหัวแดดเดียว แหนมซี่โครงหมูจินหัว ปลาส้ม ส้มตำอีสาน จิ้งหรีดทอด ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แหนมคลุก และข้าวยำปากใต้ นอกจากนี้ยังจำหน่ายอาหารสดเพื่อนำไปปรุงที่บ้าน อาทิ ปลาสเตอร์เจียนรมควัน ปลาเรนโบว์เทราไส้กรอกหมูจินหัว จากโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ นมแพะ น้ำฟักข้าว น้ำอัญชัน น้ำลูกหม่อน ข้าวกล้อง ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องสังหยด จากฟาร์มตัวอย่าง บ้านโคกหมักจังหวัดปัตตานี รวมทั้งผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป อาทิกาแฟอาราบิก้าปางขอนจังหวัดเชียงราย ภายในงานยังมีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพประจำปี 2557 จะมีไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้ ที่อาคารใหม่สวนอัมพร ผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายอุดมอินทองเป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติอย่างเป็นทางการครั้งแรกของโลกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งการปล่อยวัวแดงครั้งนี้ได้ทำการปล่อยจำนวน2คู่4ตัวที่หน่วยพิทักษ์ป่าสลักพระเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จิตอาสาอนุรักษ์วัวแดงกว่า 200 คนร่วมงานในครั้งนี้ สำหรับวัวแดงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 มีถิ่นอาศัยที่พบบ่อยในแถบอินโดจีน โดยในประเทศไทยในอดีตจะพบวัวแดงอาศัยอยู่ในทุกภาคของประเทศแต่เนื่องจากถูกไล่ล่าและป่าถูกทำลายทำให้วัวแดงลดจำนวนลงและเป็นสัตว์ป่าหายากที่ใกล้สูญพันธุ์จึงได้มีการอนุรักษ์ไว้ ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องณ พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา 14 นาฬิกาพระมหาทรงวุฒิ ทิติวุฒิโก พระครูธรรมธรสุวรรณสุละยะยาโนและคณะศิษยานุศิษย์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21 นาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.watbowon.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ 02 280 9578 ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ